สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการติดตั้งพัดลมไอเย็น อี แวป ตัวเล็กน่ารักน่ารักแก้ไขปัญหาอากาศร้อนกันครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นจุดที่เหมาะกับการติดตั้งนะครับ เริ่มด้วยเราจะกรีดผนังนะครับ เจาะผนังปูนเพื่อที่จะเติมลมเย็นหรือติดตั้งตัวระบบ อี แวป ส่งลมเย็นเข้าไปในครัวครับ การเปิดผนังปูนนี้เราจะเจาะให้เท่ากับตัวเครื่องนะครับ เมื่อเจาะไปแล้วเวลาเราใส่เครื่องแล้วเก็บงานจะได้ไม่ต้องมีการทำงานปูนจะง่าย ไม่ต้องมีการผสมปูนโป๊กปิดกรอบเข้าไปอีกนะครับ นี่ก็ทำการเปิดผนังเป็นที่เรียบร้อย มีขาตั้งของตัวเครื่องนะครับ จากนั้นเราจะทำเป็นวงกบครับ มาใส่ที่ตัวผนัง วงกบที่เห็นเนี่ยเป็นวงกบเหล็กนะครับ ไม่ทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ผนังนั้นแตกร้าว เวลาเราติดตั้งเครื่องไปแล้ว ผนังก็จะมีความเฉือน มีแรงเฉือนแรงกด มากระทบที่ตัวเราเจาะผนังนะครับ อันนี้ก็ยาซิลิโคน อันนี้เป็นการเดินระบบไฟครับ
ยังไม่ทันจะเปิดเลยเย็นแล้ว
ไฟที่เราเดินเนี่ยจะต้องเป็นสวิตช์เบรกเกอร์กันไฟดูดนะครับ เนื่องจากว่าพัดลมมีน้ำมีไฟอยู่รวมกันนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเกิดเวลาผู้ใช้งานเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วมาเปิดสวิตช์อาจจะถูกไฟดูดได้นะครับ เราก็ทำเป็นแบบ safety เอาไว้ครับ แผ่น อี แวป นี่ก็เราใส่เข้าไปทั้งหมดสามด้านนะครับ เหตุที่เครื่อง อี แวป มีลักษณะแบบนี้ครับ เพราะเนื่องจากว่าเราต้องการทำให้มันทำความเย็นได้มากที่สุดฮะ เราเลยต้องใส่แผ่นใหญ่หน่อย ใส่มันสามด้านเลย ให้มันจุใจกันไปเลย นะครับ ในท้องตลาดก็จะแผ่นบางๆเล็กๆนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วด้านนอกก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันบ้างครับ ว่าเราติดตั้ง อี แวป แล้วมันได้อุณหภูมิที่เท่าไหร่ ประมาณสัก สามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า นะครับ มีหลายท่านถามว่าติดตั้ง อี แวป ไปแล้ว มันจะทำความเย็นเหมือนในห้องแอร์ไหมได้อุณหภูมิที่เท่าไหร่ก็ต้องบอกครับว่า เราติดไปแล้วเนี่ยเรา ไม่ได้ลดอุณหภูมิมากนักนะครับ แต่ว่าคนที่ใช้งาน อี แวป อยู่ในครัวเนี่ยจะเย็นสบายหายใจหายคอสะดวกไม่ร้อนนะครับ เพราะว่า อี แวป นี่มันเป็นการทำความเย็นในห้องเปิดโล่งครับ มันไม่ได้ทำความเย็นในห้องปิดเหมือนห้องแอร์ที่จะลดอุณหภูมิได้นะครับ เย็นครับ ไม่ร้อน แล้วก็ประหยัดไฟด้วย ครับ นี่ก็เป็นผลงานห้องครัวครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยต้องขออภัยเพื่อนๆครับ หากท่านท่านใดเพื่อนต้องการข้อมูลด่วนๆก็โทรมาคุยได้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องการข้อมูลรูปภาพใดๆก็ไลน์มาก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับครัวต่างๆหลากหลายรูปแบบนะครับ ขอขอบพระคุณครับ